สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHIM Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงยิมโนคาไลเซียมค่ะ มาอัปเดตน้องกันนะคะ ที่เคยปลูกกันไปในคลิปไหนสักคลิปนั่นแหละค่ะ ก็คือว่าที่เราลงปลูกไปรอบที่แล้วนะคะ มีอยู่สองต้น เป็นต้นนี้ ต้นนี้นะคะ ส่วนอีกต้นน่ะน้องกลับดาวนะคะ เพราะว่าน้องสภาพไม่สมบูรณ์ คือตระกูลยิมโนอ่ะ ตอนแรกมีอยู่ห้าต้น แต่ตอนนี้เหลือสี่ต้นค่ะ เกิดจากการที่เราอ่ะไป F ใน Facebook นะคะ เขาไลฟ์ขาย ขายแคคตัสกันค่ะ และเราก็ไป F นะคะ คือต้นเนี้ย โอ๊ย นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่ที่สุดที่ตอนแรกรากไม่เดินนะคะ แล้วเราก็จับแช่น้ำ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปปลูกต้นนี้ให้ดูกัน ตอนได้มาก็ไซส์เหรอ ไซส์ก็ใหญ่แต่ก็คือไม่ไม่เท่านี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุด ถ้าเทียบกับต้นอื่นๆ ส่วนต้นอื่นเหรอ ต้นนี้ต้นนี้ได้แยกมา แยกมาต้นหนึ่งยังมีชื่อแปะอยู่เลยค่ะ นี่ไง ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า มีชื่อมีแบบเป็นรหัสในการ F นะคะ F แบบไม่ใช่แบบเป็นรหัสเหมือนกับไลฟ์ขายเสื้อผ้าอย่างนั้นนะคะ แล้วแต่แม่ค้าค่ะว่าเขาเป็นต้นลำดับลำดับต้นนะคะ แล้วก็สแลชด้วยราคาอะไรอย่างเงี้ย พอใครได้เขาก็จะเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อว่าแบบ อ่า เป็นคุณไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวรู้เฟซค่ะ เขาก็จะเขียนชื่อเราอะค่ะ แล้วก็บอกว่าเราได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสองสองต้นข้างหน้านะคะสองต้นข้างหน้าเดี๋ยวนะสองต้นนี้นะคะ จริงๆต้องมีอีกต้นหนึ่งด้วย ซึ่งต้นนั้นอะตายไปแล้วค่ะ น้องตายไปแล้ว เอฟมาพร้อมกันสามต้น น้องอยู่ในกระถางแบบ ตอนแรกอะอยู่ในกระถางเนี่ย กระถางเดียวสามต้นเล็กๆจิ๋วๆ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าน้องมาแบบเล็กมาก เป็นต้นแบบไซส์ไซส์เท่านิ้วก้อยอะค่ะ สามต้นเล็กแล้วก็เราอะก็คือจับแยกออกมา แยกมาปลูกเป็นสามกระถาง รอบสองค่ะ ไปหนึ่งค่ะ สวยนะอันเนี้ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ที่ปลูกไปนะคะ อ่า จะเห็นว่าสีอะค่ะ ไม่เหมือนกันเลย มาดูต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ ต้นนี้เราพูดถึงใน คลิป เอ่อ คลิปจัดสวน จัดสวนของคุณนายแม่นะคะ ว่าแบบน้องจมอยู่ในกระถางแล้วเราก็ นำมาปลูกใหม่ให้โผล่พ้นกระถางนะคะ ตอนนี้นี่ก็คือแบบ บ้าง บ้างถี่นะคะ เส้นๆเนี่ยค่ะ เส้นเนี่ยเห็นปะเส้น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  บ้าง บ้างสวยและลายสวย ส่วนตรงนี้นะคะ มองจากมุมด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับไปค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นภูค่ะ ภู ภู นึกถึงอารมณ์เหมือนทุเรียนนะคะ ที่เป็นภู นี่น่าจะเป็นยิมโนแบบ แอล บี Hybrid เห็น เห็นความนี่ไหม ความลาย น้องมีลายนะคะ ลายสองสี เป็นสีแบบ ตรงริ้วอะ เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ ตรงข้างในอะ ตรงที่สีเยอะๆเป็นสีม่วง สวยงาม นี่อ่ะ ดูใกล้ๆ แต่แอบมีฝุ่นนิดหน่อย เนี่ย สวยเนาะ อ่า ซึ่ง น้องต้นนี้มาพร้อมกับน้องต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน มีลายเหมือนกันนะคะ แต่ลายจะคนละลายกันนะ ลายเข้มกว่า เนี่ย อย่างเงี้ย ออกสีม่วง เห็นปะ ตัวเนี่ย ตัวข้างในตรงเนี้ยสีม่วง แต่เนี้ยเป็นสีเขียวนะคะ แต่ตรงขอบอะค่ะ ขอบขอบตรงเนี้ยค่ะ ขอบริ้วหรอ เออ ไม่เหมือนกัน คือ คือเหมือนสองต้นเนี้ยเขาสลับสีกันอะ อันนี้หนักไปทางสีม่วง สีม่วงจะแบบมีพื้นที่เยอะกว่า แล้วเป็นขอบเขียวอ่อน ขอบเหมือนกันนะคะ สองต้นเนี้ย ก็คือขอบเป็นเขียวอ่อน ขอบเป็นเขียวอ่อนทั้งคู่ นี่นะคะ ขอบตรงเนี้ย เนี่ย ขอบ ขอบอย่างเงี้ย เขียวอ่อน ต้นนี้ก็คือ ขอบเขียวอ่อนด้วย แต่ว่าตัวสีเข้มๆอันนี้เป็นสีม่วง แต่สีเข้มๆตรงเนี้ยเป็นสีเขียว สลับกับม่วง ใช่เนาะ ใช่ ใช่ น้องเป็นเขียวสลับม่วงเหรอวะ งงอีกแล้ว ม่วง อ้าว น้องก็ม่วงนี่นะ แต่ดูแล้ว อืม วิเคราะห์กันเองแล้วกันค่ะ <laughs> ว่ามันต่างกันยังไง แต่คือมันไม่เหมือนกันน่ะ อ่ะ มองจากมุมบนดีกว่า เออ เนี่ย เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกัน อธิบายไม่ถูก เอาเป็นว่ารู้แค่ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ตระกูลเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าลายไม่เหมือนกัน ส่วนต้นนี้ก็คือ มีความ ก็คนละลายเหมือนกัน แต่ไม่ได้ลายชัดขนาดนั้น ก็สวย ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้จะแบบ ไม่รู้อะก็สวยเหมือนกันนะ สวยคนละแบบอะ เนี่ย อันนี้จะเป็นริ้วๆ คือบ้างถี่ บ้างถี่ ลายบ้างถี่ ส่วนอันเนี้ยบ้างอะ บ้างห่าง บ้างห่างค่ะ ส่วนต้นใหญ่ ต้นใหญ่ บ้างห่าง บ้างห่างค่ะ นี่แหละค่ะ ทั้งหมดสี่ต้นที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปดูคลิปปลูกต้นนี้กันค่ะ ต้นที่รอดนะคะ ต้นยิมโนคาไลเซียมนะคะ ที่ตอนแรกจะตายอะค่ะ แล้วเราจับแช่น้ำ แล้วก็คือตอนนี้มีราก รากสีขาวนะคะ เป็นรากใหม่ สรุปน้องไม่ตายนะคะ ต้นนี้ น้องรอดค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาปลูกต้นนี้กันค่ะ นี่ระวังไว้ก่อน ก่อนอื่นใส่ถุงมือก่อนนะ กระถางที่ใช้วันนี้นะ ใช้ให้พอดีกับขนาดของ น้องแคคตัสที่เรามีนะคะ ซึ่งเราว่ากระถางนี้ใช้ได้ค่ะ ก็เริ่มแรก เหมือนคลิปที่เคยปลูกนะคะ ใส่หา วัสดุที่แบบเป็น ไว้รองกระถางค่ะ เป็นพวกถ่านดำนะคะ ไม่ก็เป็น กาบมะพร้าว เป็นขุยมะพร้าว จัดจัดหน่อยนะคะ ต่อไปก็ใส่ดินเลยค่ะ เป็นดินที่ผสมหินภูเขาไฟนะคะ ขอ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 ค่ะ ลองเอาน้องมาวางนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกให้พ้นกระถางดีกว่าเนาะ ไม่ให้น้องจมอยู่ในกระถางค่ะ งั้นเติมดินอีกหน่อยนึง แล้วก็ทำหลุมไว้ตรงกลางนะ ก็ นำน้องวางลงไปค่ะ ต้นนี้ปลูกยาก ทีนี้ โอใส่ ปุ๋ย ปุ๋ยละลายชานะคะ เป็นปุ๋ยออสโมโคส จากนั้นนะคะเราจะใช้เป็นหินโรยหน้ากระถางเป็นหินสีขาว โรยให้เต็มนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ แน่น ล็อกน้องไว้ค่ะ สวยงามด้วย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วน้องยิมโนคาไลเซียมนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าน้องจะ รอดไหม หลังจากที่เกือบตายไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้ลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปปลูกยิมโนคาไลเซียมนะคะ ต้นใหญ่ดอกสีชมพูค่ะ อ้อเดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนจบก่อนจบ ยังอยู่นะคะ น้องแมมของเรา แมมมิลเลีย ขนนกเหลืองค่ะ ต้นนี้ดอกสีครีมครีมนะคะ แข็งแรงดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe ให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยค่ะ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ